โอเค อันนี้คือคลิปที่2ครับ ของโดเมนและเรนจ์ อันนี้คือข้อที่7นะ ตัวนี้คือข้อที่8เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้คือผมคิดโจทย์เองนั่นแหละ หาโดเมนก่อน โดเมนคือ x บวก3 x อันนี้ไม่มีกำลังสองนะ ขอขีดก่อน โอเค ขออภัย x ลบ10ไม่เท่ากับ0เอ้ย มากกว่า หรือเท่ากับ0และ โอเค มากกว่าหรือเท่ากับ0ก็จะกลายเป็น x ไม่เท่ากับ10 x ไม่เท่ากับ10เนี่ย x ไม่เท่ากับ10ก็จะกลายเป็น x บวก3 x ลบ10 x ลบ10กำลังสองนี่ครับ ตัด เพราะว่า x ลบ10กับ x ลบ10มันตัดกันได้ ก็จะกลายเป็น x บวก3ใช่ไหมล่ะ x บวก3ก็จะกลายเป็น คือเราก็มาหาเป็นแบบกราฟ เขียนกราฟก่อนนะ พอมันเป็นบวก3มันก็จะกลายเป็น พอมาเขียนกราฟ มันก็จะกลายเป็นลบ3ลบบวก นี่ครับ อันนี้คือข้อ8นะ เราได้คำตอบเป็นลบ3โดเมนคือ x x ลบ3หรือ x อย่างที่ผมบอก หรือเนี่ยก็คือ x มากกว่า10 x น้อยกว่าหรือเท่ากับ3ลบ3หรือ x มากกว่า10ส่วนเรนจ์ก็จะกลายเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ0อันนี้คือข้อ8นะ เดี๋ยวขอไปนึงนะ ขอเป็นปากกาก่อน รู้สึกว่ามันไม่สวย ไม่สวย โอเค เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 9 อันนี้ข้อที่ 8 นะ อันนี้ก็ข้อที่ 7 ข้อที่ 9 ขอไปที่ช้า โอเค รู้สึกว่าเขียนไม่ค่อยถนัดเลย แต่ก็เขียนไปแล้วกัน x ลบ2ไม่เท่ากับ0 x กำลังสองไม่เท่ากับ2นี่ฮะ แล้วก็2อ่ะมาสลับด้านไปตรงนี้ลบ2กลายเป็น2 x ไม่เท่ากับ บวกลบรูท2 x ไม่เท่ากับ บวกลบรูท2บวกลบ1เอ้ย2บวกลบรูท2มาตรงนี้ก็กลายเป็นบวกลบ1ลบบวก1อะไรมาเนี่ย อันนี้คือโดเมนนะ โอเค ข้อแรกเราได้แล้ว โดเมนหาแบบนี้เอง x บวกลบ2ไม่เท่ากับนี่ อันนี้คือโดเมน ส่วน range ขอไปนึงนะ x กำลังสองลบ2คือ1ส่วน9มันก็กลายเป็น x กำลังสอง คือ1เอ้ย y สิ1ส่วน y บวก2 x คือ เนี่ยเลยนะ1ส่วน y x กำลังสองลบ2คือ1ส่วน y ก็จะกลายเป็น x กำลังสองคือ1ส่วน y บวก2ก็จะกลายเป็น1 y บวก2โอเค แล้วก็กลายเป็น1ส่วน y บวก2คือ0พอมันแบบนี้แล้วก็นึงนะ ขอคิดก่อน ถ้าสมมติว่าเป็นบวก1 1ก็คืออาจจะเป็น x หรือ2เอ้ยหรือ y งั้นถ้าเป็นบวก2มันก็กลายเป็น1บวก แบบนี้ปะ 1 บวก y ส่วน y แล้วพอมันแบบเนี้ยเราก็มาหาเป็นกราฟ ก็กลายเป็น -1 บวกลบ โอเคผมแป๊บนึงนะ ขอคิดก่อน อันนี้2อ๋อ ถ้า1 1มันตัดได้ แต่ถ้า1บวก2ก็กลายเป็น3ป่ะ อันนี้ก็กลายเป็นลบ3 3บวก y ส่วน y เพราะตอนแรกที่ผมคิดก็คือ1ส่วน y บวก1 1ตัด1ก็ได้1นั่นแหละ คือ0ก็กลายเป็น1บวก y ส่วน y แต่ถ้าเป็น2อ่ะ2มันตัดไม่ได้ก็ต้องกลายเป็น2บวก1เอ๊ะ หรือว่ามันคือแบบนี้ ถ้าแบบนี้ก็ y y y ก็คือแบบตัวเหมือนกันอาจเป็นส่วน1ส่วน2ส่วน3ถ้างั้นแบบนี้ก็1บวก2 1ส่วน y บวก2ส่วน y ก็กลายเป็น3บวก y ส่วน y อันนี้ก็กลายเป็นลบ3เรนจ์ก็คือ y -3 หรือ y มากกว่า0นี่คือข้อ9นะครับ ข้อ10สามารถทำได้เป็น2กรณีเลยนะ ถือว่าค่อนข้างยากพอสมควร โอเค โดเมน เรนจ์ขอไปหนึ่งนะ ผมขอเขียนเป็น กระดาษหน่อยนี่เรามาเขียนตัวกันก่อน กระดาษสวยมาก ขอเขียนตัวก่อนนะ x y สมาชิก r คูณ r y คือ3บวก 6x ส่วนค่าสมบูรณ์ x ส่วนค่าสมบูรณ์ x จะกลายเป็นอันนี้กรณีแรกนะ x y คือ3บวก 6x ก็จะกลายเป็น นี่นะ กลายเป็น x y ลบ 5x เอ้ยลบ 6x คือ 3 x x ก็กลายเป็น x ตัวเดียว y ลบ 6 เพราะว่าตัด x แล้ว คือ 3 x คือ 3 y ลบ 6 y ลบ 6 ไม่เท่ากับ 0 y ไม่เท่ากับ 6 อันนี้คือข้อแรก ขอไปนะ โอเค <laughs> ขออภัยที่ทำให้สับสน โดเมนอะเดี๋ยวเราค่อยหาคำตอบ เรามาหาเลนส์กันก่อน อันนี้คือกรณีที่ 1 1 นี่นะ กรณีที่ 2 รู้สึกว่าการจับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งกับที่ส่วนอีกข้างหนึ่งเขียนมันค่อนข้างยากพอสมควรนะ ช่วงนี้ที่ผมเสียงเปลี่ยนก็คือร้อนในอีกแล้ว เป็นบ่อยมากจริงๆ ลบ x y คือลบ 6x ลบ อันนี้คือกรณีที่ 1 ก็คือ x y ธรรมดานะ จำนวนเต็มบวก อันนี้คือจำนวนเต็มลบก็คือลบ x y ลบ 6x คือ 3 3 และ 3 ก็กลายเป็นลบ 3 คือ 6x บวก xy ค่อนข้างที่จะแตกต่าง ก็จะกลายเป็นลบ 3 คือ 6 บวก y เหมือนไอ้โจทย์ข้อนี้ครับ อันนี้คือสลับมาอยู่อย่างนี้นะ ซ้าย อันนี้มาอยู่ในขวา ลบ 3 นี่ ก็กลายเป็น 6 บวก y กับ แบบกรณีแรกก็คือ y ลบ 6 อันนี้คือ 6 บวก y คือ x เหมือนสลับขั้วกันนะ ก็จะกลายเป็น เราก็เขียนให้แบบมันเหมือนเป็นปกติ ลบ 3 คือ 6 บวก y 6 บวก y ไม่เท่ากับ 0 และ y ไม่เท่ากับ 6 โอเค กรณีที่ 2 อันนี้กรณีที่1นะ ของข้อ10อันนี้กรณีที่2พอจะเห็นภาพกันเนาะ ซึ่งอันนี้ที่เราหาเนี่ยมันคือ y y คือ range ก็จะกลายเป็น x อ่ะไม่เท่ากับ0ส่วน y ไม่เท่ากับ มันมี2กรณีใช่ปะอันนี้คือ6จำนวนเต็มบวก อันนี้จำนวนเต็มลบ ก็จะกลายเป็นบวกลบ6เรียบร้อย พอคิดตัวเองแล้วรู้สึกค่อนข้างยากพอสมควร อันนี้คือผมให้เห็นแบบทีละภาพ ตั้งแต่ตอนแรกเลยโดเมนและเลนจ์คืออะไร อันนี้คือการหาแบบว่าตัวหน้าคือโดเมน ตัวหลังคือเรนจ์ลองดูภาพเอาเลยครับ อันนี้คือจงหาโดเมนและเลนจ์ของความสัมพันธ์ต่อไปนี้ ประมาณนี้นะ อันนี้ข้อแรก อันนี้ข้อที่2นี่ข้อที่3อันนี้ข้อที่นี่นะ โอเค4อันนี้ข้อที่4นะ ถ้างงก็มาถามผมแล้วกัน <laughs> ถามผมในความคิดเห็นหรือว่าทักเฟซก็ได้รณพัฒน์แล้วก็กดบล็อกทีนึงแล้วก็รอจุดประมาณนั้น ผมกำลังทบทวนอยู่นั่นแหละ <laughs> เลยอาจจะมีจังหวะแบบคิดอยู่ ทบทวนม.4 เพราะว่ากำลังขึ้นม.5 ไปเจอตรีโกณมิติ <laughs> แล้วก็อะไรนะ เผื่อว่าอาจจะมีอสมการเบื้องต้น อันนี้ข้อที่7ซึ่งผมไม่ได้ทำมานะ คือแบบไม่ใช่ดิ คือผมไม่ได้มาเอามาเขียนแบบสอน แต่ผมก็จริงๆมันก็ไม่ค่อนข้างที่จะไม่ยากเท่าไหร่ ก็คิดว่าไม่ต้องหรอกมั้ง เพราะว่าเราก็เขียนแล้ว เพราะว่าจริงๆอ่ะคือผมจะคลิปแรกอ่ะคือผมจะทำรวบไปเลยแต่ว่านั่นแหละ อันนี้ข้อที่8โอเค อันนี้ข้อที่9มีเขียนกราฟด้วยนะข้อที่8ก่อน8อยู่ถึงตรงนี้นะ ส่วนนี้คือข้อที่9โดเมน และนี่ก็คือเรนจ์ส่วนนี้ข้อที่10ก็คือนี่ฮะ มีกรณีที่ 1 ซึ่งก็คือ y ไม่เท่ากับ 6 ส่วนกรณีที่ 2 มันอาจจะสลับด้านกัน และ y ไม่เท่ากับลบ6โอเค ลืมเลย ขออภัย นี่ครับ เรียบร้อย สวัสดีครับ เรื่องต่อไปก็เขียนกราฟแล้วกัน เพราะว่าเราเริ่มงงๆเรื่องกราฟอยู่ แบบว่าอยู่ดีเอากราฟมาเชื่อม ก็นั่นแหละ ข้อต่อไปเป็น เอ้ย เนื้อหาต่อไปเป็นเรื่องกราฟของความสัมพันธ์ สวัสดีครับ